อะไรกัน
กูเสีย
ข้าเห็นไม่ผิดใช่ไหม
เทพธิดากูเสีย หมายเลขหนึ่งภายใต้จักรพรรดิ ข้าไม่คาดเลย
พลังนั้นคืออะไรกันแน่ นั่นคือพลังแห่งภัยพิบัติของสวรรค์ทั้งเก้า เขาสามารถควบคุมพลังของสวรรค์จริงๆ พลังของสวรรค์
เกิดอะไรขึ้น
หลัวฉางเชิงหมดสติแล้วพ่ายแพ้ หยุนเช่อชนะการต่อสู้นี้
ที่แท้ข้าก็เอาชนะหลวงฉางเชิง ข้าชนะงั้นเหรอ
ใช่แล้ว เจ้าชนะ เจ้าคืออันดับหนึ่งในชุมนุมเทพลมปราณ
ว้าว อันดับหนึ่ง หยุนเช่อ ในที่สุดเจ้าก็ได้สิ่งที่เจ้าต้องการ
หยุนเช่อ ศิษย์ของอาณาจักรลำนำหิมะ อันดับหนึ่งในชุมนุมเทพลมปราณ ฮ่าฮ่า ราชาแห่งอาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ หลัวกู่เสียละเมิดกฎของอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์และโจมตีผู้เยาว์ต่อหน้าทานกำนัน อาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ต้องให้คำอธิบายในเรื่องนี้
หลัวกู่เสียเป็นน้องสาวของข้า และเป็นอาจารย์ของหลัวฉางเชิง อาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้กู่เสียบาดเจ็บสาหัส ข้าขอโทษในนามของนางด้วยใจจริง อนุญาตให้ข้าพานางกลับไปรักษาบาดแผล ในตอนที่นางฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ นางจะกลับมาสะสางบัญชีทั้งหมดสำหรับความประพฤติของนาง
เจ้าไม่จำเป็นต้องพานางกลับมาเพื่อรับโทษ แต่บอกนางว่านางไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ได้เป็นเวลา 1,000 ปี การต่อสู้ระหว่างหยุนเช่อและหลัวฉางเชิงน่าทึ่งจริงๆ และควรบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ณ จุดนี้ ชุมนุมเทพลมปราณจบอย่างสมบูรณ์แบบ ที่หนึ่งหยุนเช่อ ที่สองหลัวฉางเชิง ที่สามซุยหญิงเย่ ที่สี่จวินซี่เล่ย ทั้งสี่คนเป็นสี่บุตรเทพแห่งชุมนุมเทพลมปราณ แต่ละคนจะได้หยกกาลเวลาสวรรค์เป็นของกำนัน นอกจากนี้ หยุนเช่อ เพราะว่าเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในหมู่บุตรเทพ เจ้าจะได้รับของขวัญพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน
ช้าก่อน มีบางสิ่งที่ข้าต้องการพูดก่อน
โอ้
หยุนเช่อ เจ้าดึงดูดสายฟ้าแห่งภัยพิบัติ9ระดับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ แต่ยังมีบางสิ่งที่ข้าไม่ทราบ หากพลังของสายฟ้าระดับที่9ผ่าลงมาใส่ข้า ข้าคงจะกลายเป็นฝุ่นอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าบอกเหตุผลกับเราได้ไหม แน่อยู่แล้ว พวกเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน เรื่องนั้น
นี่ ข้าก็อยากถามคำถามนี้เช่นกัน
ว่ายังไง มีความลับที่เรารู้ไม่ได้หรอ สายฟ้าแห่งภัยพิบัติเมื่อกี้ไม่ใช่ความลับ แต่ข้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นกัน
โอ้ เจ้าไม่ทราบงั้นหรอ
ข้าไม่กล้าหลอกผู้อาวุโส ในตอนที่สายฟ้าแห่งภัยพิบัติผ่าลงมา ผู้เยาว์คนนี้บาดเจ็บสาหัสทั่วร่างกายและหมดสติไป ข้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้
เหตุผลที่หยุนเช่อไม่บาดเจ็บจากสายฟ้าแห่งภัยพิบัติ บางทีข้าอาจทราบ
จริงหรอ
เพราะว่าเด็กคนนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นบุตรแห่งสวรรค์
อะไรนะ
บุตรแห่งสวรรค์ ฮ่าฮ่าฮ่าเหลวไหล ข้ามีชีวิตอยู่มาหมื่นปี และข้าไม่เคยได้ยินเรื่องบุตรแห่งสวรรค์ จักรพรรดิมังกร ท่านเคยได้ยินมาก่อนไหม
ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องบุตรแห่งสวรรค์ ข้าหวังว่าผู้อาวุโสทั้งสามจะให้คำชี้แนะ
บุตรแห่งสวรรค์คือความลับสุดท้ายที่ไท่ซูหวนเทียนค้นพบก่อนเขาเสียชีวิต ในภูมิภาคเทพเจ้าบุรพา จะมีวันหนึ่งที่บุตรแห่งสวรรค์ถือกำเนิดและอาบด้วยสายฟ้าแห่งภัยพิบัติ9ระดับ และจะกลายเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงในที่สุด
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้า กลายเป็นเทพเจ้าที่แท้จริง
โอ้พระเจ้า
ไอ้หนูนี่จะปีนขึ้นไปได้สูงในอนาคต
ท่านพ่อ หยุนเช่อกับเหมยหยิน
ใช่ เหมยหยินกับหยุนเช่อ ข้าลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ผู้อาวุโสโม่หยุน การกลายเป็นเทพเจ้าที่แท้จริง นี่ดูเหมือน หากท่านไม่เชื่อมัน ดูคำทำนายนี่จากอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ นี่คือคำทำนายสวรรค์ คำทำนายสวรรค์ สลักไว้ด้วยคำพยากรณ์7ประการ 6 ใน 7 ประการบรรลุตามคำพยากรณ์แล้ว คำทำนายสุดท้ายน่าขำสำหรับเรา ใครจะไปคิดว่าภัยพิบัติสายฟ้า9ระดับจะเกิดขึ้นวันนี้ ข้าไม่คาดเลย ไท่ซูหวนเทียนทิ้งคำทำนายที่น่าตะลึงไว้เบื้องหลังจริงๆ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ